เอเคสี่สิบเจ็ด
ครับครับ
ไหนไหนกุนเชียงมายัง
นี่ไงครับนี่ไงครับ
เออได้สักที <laughs> ของกี่
ไม่ออกไปรับเหรอครับวันนี้
กี่เดือนวะ กี่เดือน
สามเดือนแล้วสองเดือน
สองเดือนเอาให้แม่ให้แม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
สองร้อยสิบบาทครับแม่
อันนี้อันนี้มีไก่ปะมีไก่ปะ
ไม่มีหมูอย่างเดียว
มีแป้งปะมีแป้งปะ
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่หมาแฮ่ หยอกหยอกหยอก
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้
โอเคโอเค
เดี๋ยวมึงเอาขากล้องมาเลยเหรอมึงเห็นชีวิตกูรันทดขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ใช่ขากล้องแล้วหัวกล้องตัวใหม่
นี่กูกำลังนั่งดู อะไรมึงมาพอดีแล้วมึงก็มาจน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 กูหยุดหน้านี้พอดีอ่ะมึงดูกำลังเข้าสิงอ่ะไอ้เหี้ยมึงมาพอดีเลย
<laughs>
โอ้โห
อุ้ย
อะไรนะครับ
เห็นเห็นคลิป unbox ข้างใน
กูรีบกู
โอ้โห
กูกูเลยรีบ
อ๋อเหลือที่ไว้ใส่พวงกุญแจ
คือมึงเอาแยกก็ได้ปะวะ
เออ
มึงแยกก็ได้ปะไอ้เหี้ย
ไม่พอดีเด้เลย
คือสแลมดังอ่ะมันมันก็เหลือพื้นแหละแต่มันไม่เหลือเยอะขนาดนั้นไง
อ๋อเฮ้ยเราเราบล็อกเราบล็อกเนี่ยเหรอครับ
เออ ฮะ
เราบล็อกเนี่ย
บล็อกเนี่ยเหรอบล็อกบล็อก handmade
เออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเรียกบล็อก handmade จริงเหรอ
เขาเรียก handmade
เอ้ยไม่เถื่อนนะ
เถื่อนก็ เอออย่าพูดว่าเถื่อนดิไอ้เหี้ยเอาเอาเป็นว่ากูไม่มีตังค์กูไม่มีตังค์ซื้อมึงไอ้เหี้ยมึงมันราคามันน่าซื้อไหมไอ้เหี้ยมันดูบล็อกแม่งอะ
handmade แล้วกัน โอเค สี่ห้าพัน
สามสี่พันอะกูเจออย่างต่ำอะขั้นต่ำสุดอะสามพันห้าอะ
อืมอืม
เอ้ยต่ำสุดอะสองพันแปดที่กูเคยเจออะ
ใช่
เออไอ้เหี้ยแม่งกูฉาใช่ไหม เนี่ยกูบอกเลยว่า กูบอกเลยว่า
โอ้โหโต๊ะรีวิวเต็มแล้ว
นี่ไงเนี่ยโต๊ะใหม่กู
อ๋อโอเค
<laughs> เป็นไงเป็นไง
ได้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทำ
เป็นไงโต๊ะใหม่กูเท่ปะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวจะซื้อชั้นหนังสือมาวางตรงนี้เว้ย แต่ว่า หาก่อน อะไรเนี่ย
ตามหากิกิกิมาลิน
เอ้ย
ชิกิชิมาลิน
กูกูขายแล้ว
เอาเหรอ
เออไอ้เหี้ยกูขัดสนไอ้เหี้ยช่วงนี้
อืมโอเคโอเค
กูขายขายไปประมาณได้สองร้อยอะไรเงี้ยสองร้อยแปดสิบอะไรเงี้ย
เฮ้ยบ้าบอ
เอาเล่มเก้ามาเล่มแปดก็แลสิครับรออะไร
อ๋อ
เออในของ
ครับครับครับ
อันเนี้ยหยุดหยุดซื้อไม่มีอยู่จริงนี่ยังไม่มาเลยเนี่ย
เหรอ
ยังไม่มาเนี่ยอันอันนี้ลังเปล่าลังเปล่า
อ๋อจะซื้อมีจริงสรุปมาโทรมายัง
ยังไม่โทรอาจจะมาอาจจะมาตอนที่เราอยู่ก็ได้ตอนเนี้ย
เออ โอเค
เออมันมันมีความเป็นไปได้ไงช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอ่ะ
โอเค มา
มาทำอะไร
ฮะ
มาทำอะไร
เอากูมาเอาของ
<laughs> กูเอาของของอะไรวะ
อ้าวแล้วที่มึง unbox ไปอ้าวของกูอ่ะของกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึง spoil เลยเนี่ยกูยังไม่ได้ลงคลิปไอ้นั้นเลย
อ้าวเหรอ
เออเขาไม่เป็นไรไอ้เหี้ยคลิปนี้กูก็ลงทีหลัง
ใช่ใช่ใช่
<laughs> อยู่ในนี้
เออโอเค
อ่ะไป
ว้าว
อันนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้คือเล่มละเก้าสิบห้า <laughs> คือคือมึงได้พิมพ์แรกเท่าไหร่นะหกสิบหรือแปดสิบวะหรือเจ็ดสิบวะ
แปดสิบแปดสิบ
เออมึงมึงมึงพลาดแล้วแหละ
โอ้โหงี้ก็ไม่สวยอะดิวะ
เออ นั่นแหละ
แปดสิบแปดสิบแปดสิบเก้าห้าแปดสิบ
เก้าห้าแปดสิบไอ้เหี้ยแล้วมึงคิดดูเว้ยมึงคิดดู คนไม่ออกมาขายพิมพ์แรกกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คนไม่ออกมาคนไม่ออกมาขายพิมพ์แรกกันเกลื่อนอ่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยเก้าห้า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 แปดสิบ
ก็ แปดสิบอยู่เล่มเดียว
เฉยเลยเออ
แล้ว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 พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาเล่มเก้า
เออ
พรุ่งนี้เล่มเก้ามาเก้าห้า
เออ โอเค
เนี่ยเดี๋ยวกูจะเอาคลิปคลิปที่ถ่ายวันเนี้ยต่อจากคลิปหยุดซื้อไม่มีจริงคือกูอะถ่ายรวมๆกันไว้เพราะกู unbox หลายวันมากเว้ย
ไม่หยุดถอดเล่มห้าไม่ได้มาจากไหนเนี่ย
ฮะได้จากเออเขาเรียกว่างานหนังสือ
อ๋อ
เออ
อีกเยอะอีกเยอะหยุดถอดเห็นเยอะเหมือนกัน
เออ
โอเค
แล้วก็ ก็ตามนั้นแหละ เดี๋ยวเห็นนี่ปะมึงเห็นข้างบนเล่มบนปะเล่มบน ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
ลองดูนะยี่ห้า
เออยี่หก
กล่องรักในมึงบอกว่ามึงไม่ซื้อกล่องรักไอ้เวน
<laughs> มึงทักกูมาทีหลังไง
อ๋อมึงก็เลยซื้อไปเพื่อ
เออ คือกูตั้งใจจะซื้อไว้อยู่แล้วเว้ยรอถ้าถ้ากล่องรักมากูจะซื้อพร้อมคางูยะไงเผื่อมันยังไม่หมด
มันก็ไม่หมดจริง
ใช่มันไม่หมดจริงๆก็ดีแล้ว
อืม
เนี่ย
ไม่ได้ซื้อกล่องรักเลยอ่ะ
กล่องรักเล่มหนึ่งสองหาง่ายโย
เฮ้ยเล่มสาม
เล่มสามไม่ซื้อ
หมดยัง
ยังไม่รู้ <laughs> ต้องต้องดู ต้องดูต้องดู
โอเค
อันนี้มันมึงไม่คิดจะเปิดหน้าเลยเหรอ
อ่ะ
มึงไม่คิดจะเปิดหน้าหน่อยเหรอ
ไม่เปิดไม่เปิด
ไม่เปิดเหรอแล้วแล้วที่กูถ่ายนี่คือไม่ไม่เปิดหน้า
โอ้เต็มเต็มเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเอ่อโลโก้ลูน่าแปะเต็มหน้ามึงก็ได้อะ
เฮ้ยบ้าบอไม่ใช่ผม งั้นอีกคนนึง
<laughs> ก็เซ็นเซอร์ไงเซ็นเซอร์
อีกคนนึงนั่นอีกคนนึง
อ๋อ
เออมึงมึงกูเนี่ยว่ามึงไม่ซื้อกล่องรักไงกูก็ไม่ได้ซื้อกูก็เลยไม่ได้ซื้อกล่องรัก
ฮะ มึงเชื่อกูเหรอ
เออ
<laughs> มึงเชื่อกูเหรอกูจะพลาด
ไม่ได้ซื้อเลยกล่องรักไปไหน
<laughs> อ๋อซื้อกูจะซื้อก็ซื้อไงมึงไม่ การตัดสินใจมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกูเว้ยมันขึ้นอยู่กับมึงเข้าใจปะ
อ๋อ
เออเวลามึงอยากซื้ออะไรมึงกดเลยเว้ยถ้ามึงมีตังค์นะ
ไม่กูถามมึงไงว่าหาหาเพื่อนหาเพื่อนกด
มันเป็นมันเป็นแนวแอคชั่นนี่เฮียมึงไม่น่าจะชอบหรอก
ใช่เหรอ
เออของเราไว้ใส่อะ
ว่า love com นะ
ไม่ใช่ แอคชั่น love com อะไร love com อะไร
อ๋อ Inter High เหรอ
เออ
โหไม่ใช่นะ
Inter High คือแอคชั่นโคตรแอคชั่น
ไม่อินเตอร์ไม่ไม่เหรอ
เออ Inter High มันการแข่งบาสสแลมดังไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> แล้วมึงดูปกที่ที่กูให้มึงดูอะเอ๊ะไม่ใช่ปกอะสันที่กูให้มึงดูอะตอนนั้นอะ
โอ้โหเละโอ้โหช่องช่องช่องนึงอ่ะอุ้ยยิบหายมาก
โคตร โคตร โคตรเหี้ยเอ้ยแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ซื้อนะเขาเขาไปร้านหนังสือมาวันนั้นเนี่ย
อ๋อ
โชคดีไป
โอเค
<laughs> ไม่อย่างเหี้ยดี
ใช่
ดีนะกูยังไม่ได้แบบนั้น
ใช่ใช่ใช่
เออ
ไปไป
อ่ะปะเราจะเริ่ม
ตัดเราจะตัดเราจะเราเราจะทำอะไรกันเนี่ยวันเนี้ย
เริ่มคอนเทนต์มึงเพราะของกูยังไม่มา
โอเคเออของมึงไงนั่นน่ะ
ต้องคอนเทนต์ เอา
เออ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตัดต่อพรมแดงให้มึง
นะครับ
เออขอบคุณ
วันนี้วันนี้เรามา เรียกว่าถ้ามาเอาของไอ้ไอ้เล่มเนี้ย ถือว่าเป็นประกอบแต่ว่าวันนี้เรา เรียกว่ามาแสดงความยินดีกับ เอ เค สี่เจ็ด นะฮะในโอกาสที่มัน จบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคัด เอ้ยขอบกูมาปะวะ
โอ้ no โอ้ no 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 no
เออไม่
ต้องเข้าแล้ว
ต้องเข้าแล้วมาเอาไว้เอาไว้อ่ะเริ่มเอาไว้
อ้าวอ้าวมามาเอาไอไอที่มาเอาภรรยาเนี่ยถือว่าเป็น เรียกว่า เอ่อไอนี่ พ็อปแต่เนี้ยของจริง
มันคืออะไรอะคืออะไรครับ
เรามาแสดงความดีกับ เอ เค สี่เจ็ด นะฮะโอ้โหผูกโบมาเต็มที่เลยนะ
โอ้ย โอ้ยขอบคุณครับ
ครับมันมันมันจบการศึกษาแล้วฮะตอนนี้ก็คือมันมาจบปริญญานะแต่ว่ามันไม่ได้รับเนาะ
เออ อืม ผมจบจากสุสุรันครับ
เฮ้ยเยอะมานะมึงมึงไม่จบจากไอ้นี่เหรอโตเกียวเหมือนไอ้เรื่องตัวใดเหรอ
โอ้ยสุสุรันตำนานกว่าเยอะ
อ๋อเราจบไปอย่างไหนวะ
เออสุรันสุสุรันโรงเรียนนักเรียนเขามีแต่นักเรียนดีเด่นใช่ไหมอันนี้นักเรียนตีเก่ง
<laughs> ตีอะไรครับ
<laughs> ตีละฟังแทงอะตี
เฮ้ยใช่เหรอ
ตีเทคโน
เฮ้ยตีลาฟันแทงหรือตีอะไร
ย เอาก็ตีขั้วหลีไง
เฮ้ยตีตีตีใช่เหรอใช่เหรอ
เอาจะ
ใช่ครัวเหรอไม่ใช่ เหรอ
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรมึงพูดมาให้เต็มปากเลยนะมึงพูดมาให้เต็มปากเลยนะ
เฮ้ย ตีตีหม้ออย่างเงี้ยตีหม้อแข่งแข่งตีแข่งปิดตาตีหม้อเออใช่ใช่ปกติมึงไม่ปิดนี่
อ๋อตีหม้อปิด ปิดตาตีหม้อ อ๋อ เอาไม่ปิดกูโกง <laughs> กูโกง
<laughs> อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
คือ คือไอคนโง่ก็ปิดตาดิกูก็กูกูก็เปิดตาเดินชิวไปตีหม้อ
อ๋อ
เออมัน
ปกติตีบ่อยไหม
เออมันมันก็เอ้ยมันคนละเรื่องแล้วปะวะไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยอ่ะมา
อันนี้ต้องขึ้นติดเลทเลยนะโอ้โห
ติดเรทสิบแปดบวกนะครับอะไรเงี้ย
โอเคฮะ
มาคุณจะว่าไงต่อครับ
ครับ
คุณจะว่าไงต่อ
อันนี้ก็มาแสดงความยินดีนะฮะรับรับไปครับรับไป
โอ้ขอบคุณครับเดี๋ยว
เดี๋ยว unbox เลยป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดคลิปไปคลิป unbox เลย
เดี๋ยวรอครั้งไอ้ไม่ใช่ <laughs> อะบล็อกบล็อกนั้นมาเดี๋ยวค่อยค่อยตัดพร้อมกันเลยถ้าถ้าถ้า
โอเคไม่รู้ไม่รู้จะมาเปล่า
ถ้าถ้ามาถ้ามันไม่มาตอนมึงจะกลับเดี๋ยวกูตัดเลย
โอเคได้
เดี๋ยวทำคอนเทนต์ของคุณ Monmonn ก่อนนะครับ
มอนมอนเฮ้ย
<laughs> เออคุณจะทำคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวบอกในนี้เดี๋ยวมันเฉลยหมด
ใช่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 
โอเคครับ ขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณหน่อยครับขอบคุณเอ้ยผมผมหน่อยต้องขอบคุณเออขอบคุณ
นะเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวดูกันว่าในกล่องนี้จะเป็นอะไรนะฮะ
ฟิลแล้วไอสัตว์ <laughs> ตื้อตื้อ
<laughs>
ตัด
ไม่ไม่เป็นไรหรอกไม่ไม่ไม่โอเค
เอ อ เอาละครับกลับมากับการ unbox กล่องปริศนากันแล้วนะครับ
<laughs> ไม่ใช่
คือคือคลิปเนี่ย กูว่าจะถ่ายแบบมาราธอนไงแบบว่า
เออ
คือกูมีคลิปก่อนหน้านี้แล้ว
อ่า
อ่าแต่กูยังไม่ปล่อยกูปล่อยฮิคารุก่อนเพราะว่ามึงมาบ้านเดี๋ยวมันจะ
อ่า
spoil เขาหมด
อ๋อโอเคโอเค
อันใหญ่อันใหญ่คือมันมันใหญ่มากมันเด่นมา
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็คือบล็อก บล็อกที่ผมซื้อมาวันศุกร์
เออ
ส่งเร็วมากของรักพิมพ์
ใช่ ใช่เฮ้ยเราพิมพ์ส่งไว
อันนี้เป็นของที่เพื่อนให้ผมนะส่วนอันนี้เดี๋ยวผมแกะทีหลังแกะแกะอันนี้ก่อนไอ้ที่ที่ซื้อ
นี่นะฮะมันนะใครเข้ามายินดีกับมันได้นะครับ
เออผมไม่ผมไม่แปะเฟซหรอกผมผมอายฮะ
เออ เข้ามายินดีกับมันได้นะเออ
ผมจะ
แกะอันนี้ก่อนแล้วกันนะ
ผมมิตรภาพของเพื่อนนะครับแกะอันนี้ก่อนนะครับ
มิตรภาพของเพื่อนนะฮะแต่บางคนเขาก็คิดกับเราแค่เพื่อนอะไรอย่างนี้นะ
เฮ้ย โดนโดนขยี้แน่มึงไอ้สัตว์
อโนฮานะไงอโนฮานะไงไปเอามาตัดสิ
ยัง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 ไอ้แค่นั้นยังโดนไม่พอใช่ไหมเพื่อนเนี่ย
อโนฮานะไปเอามาตัดสิขยี้ตัวเองอะอโนอ่ะ
ไอ้ขยี้อะไร ไม่มี
สวัสดีครับผม Monmonn นะครับลืมแนะนำตัว
เออ เนี่ยเดี๋ยวมันจะลงคลิปใหม่ฮะคลิปคลิปวันวาเลนไทน์อะไรของมันนะเดี๋ยวไปดูกันได้นะครับเพราะว่าผมก็อยู่ในเฟรมมันด้วยฮะ มาบอก
ไม่รู้ไม่รู้ว่ากูจะลงก่อนหรือว่ามึงจะลงคลิปนี้ก่อนเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่ามึง มึงมึงเอา
เอาเป็นว่าเดี๋ยวแปะไว้แล้วกันนะ
มึงมึงเอามึงเอามีดมาจี้คอกูแล้วอ่ะว่าให้เข้าเฟรมไม่เข้าเฟรมมึงตายอะไรเงี้ย
เออ เออ
มาเราจะมาดูกันนะครับ
อ่า ว่าในกล่องปริศนานี้มีอะไร
เอ้ยต้องต้องแลเท่ไหมแลเท่ไหม
ก็เอาเรื่องอยู่เป็นเป็นเรื่องว่ามีของแถม
เอ้ย
จาก อ่าอันอันเมด
อนิเมะนะฮะ
อนิเมตนะฮะ
กูกูชอบขยี้ไอ้สัตว์เพราะแม่ง
อนิเมตนะเอนะเออนิเมตนะฮะ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าแม่งทำให้กูเสียตังค์เห็นปะแต่แต่ละคลิปที่กูพูดอนิเมะเนี่ยกูจะใส่เสียงเอ็กโคไอ้เหี้ย
เออนิเมตนะฮะ
เออเออว่าแต่กูต้องแกะด้านไหนวะ
เอย่อมาจากอะไรเอย่อมาจากอนิเมตนะ
เอออัน
ไอ้เหี้ยรู้ไปหมดแล้ว
เขารู้กันหมดแล้วไอ้เหี้ย สรุปดวงตานั้นเป็นดวงตาใครวะที่มึงเคยสงสัยเมื่อ
เอคือสี่เจ็ดก็คือคนที่มันพูดไปเลยครับอันนะ
เออ อันนะก็คือมึงมึงได้เห็นอันในคลิปคลิปหนึ่งกูเคยเอามันลงแล้วเว้ยมึงไปหาดูเองว่าคลิปอะไรเม้นกูด้วยไอ้เหี้ย แล้วว่าว่าแต่ว่าทำไมมันเขาแกะเขาเขาห่อแน่นเขาไอ้ครั้งนี้เขา
นี่คือกันกระสุนด้วยนะ
ครั้งครั้งนี้เขาห่อกันกระสุนปกตินี่มาตรฐานคือชั้นเดียว
ขอแก้ได้ไหม
กระชากเลยเหรอกระชากกระชากเออ
ไม่มันเป็นมันเป็นมันเป็นรอยตอกกระเทปไง
เออ อ๋อนึกว่า เอาละครับเรามาเล่มแรกอุ้ยมันร้อนอุ้ยมันร้อน มันร้อนนะ ร้อนล่ม
อุ้ยร้อนเลยอ่ะอุ้ยมือพองเลย
มันตากแดดหรือเปล่ามอไซค์แน่เลยเฮีย
<laughs> มอไซค์
เฮียมาเล่มแรกครับคือ เล่มนี้ครับ
คุณคุโปะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบ
เล่มเท่าไหร่
เล่มแปด
เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรผิดปกติไหมครับ
<laughs>
โปสการ์ดอนิเมะนะ
อนิเมะนะฮะ
เอเอกูจะใส่อีโคไหม
เหมือนกันเลยสัส
เอ้ยอันนี้ยังดีหน่อยแต่แม่งก็เฮี้ยเหมือนกันนะ
อ่า
อ่า ชั้นที่สองอะ
ขออนุญาตขออนุญาตเอ่อไอ้เหี้ยเหมือนกันเด้เลยเชียว
โอ้ยไว ไวเลสกูไปหมดแล้วไอ้เหี้ย นี่ฮะนี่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  นี่ฮะ
<laughs>
สันเบี้ยวจ้า
อันนี้ ก็เบี้ยวจ้า
เบี้ยวอีกโอ้ย หัวจะปวดว่ะ ก็ นะผมก็จะเริ่มเก็บคูโบนะครับเพราะว่าเสียงหล่อนน่ารักมาก
คุณคณะเสียงคุณคณะ
คุณ คณะหมูกรอบ
เฮ้ยคุณคณะอิจิกะไอ
สันก็ สันก็จะย่นย่นนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรเอ้ยไม่ใช่สันซิลย่นย่นนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ากูไม่ซี
อืม
กูขายแพง
อุ้ยร้อนจริงๆนะไม่ไม่ไม่ได้มุกเลยร้อนจริงๆนะ
สองสองร้อยลุมส่ง
<laughs> แล้วแปดสิบก่อน
มาเล่มเล่มเล่มนี้คือเล่มที่ผมก็รอเหมือนกันนะ นี่ว้าว
อุ้ยน่ารักแฟนผมแฟนผม
น่ารัก น้องเย็บป้ากับสาวนักคอสเพลย์เล่มเก้านะครับ
มึงก็เอาทุกมุก
อ่าทุกมุกนะเล่มแปดเขาก็มีให้
ใช่แต่กูไม่มี
มึงไม่ซื้อไอ้สัตว์
<laughs>
กูกูชวนให้มึงซื้อแต่มึงไม่ซื้อเป็นไงล่ะ ดิ้นดิ้นเลยตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่มแปดอยู่ไหนวะ เฮ้ยเอ้ยสันอุ้ยเบี้ยวเบี้ยวนิดนึง
ก็พูดไป เบี้ยวอีกแล้วโอ้โหรักพิมพ์
นิดนิดนึงแต่แต่ไม่มากเท่าไหร่นะ
ใช่
โอโอโอเคนะถือว่าโอเคน่ารัก
อะไร
เล่มสิบก็ออกแล้วนี่ใช่ไหมญี่ปุ่น
ปิดปิดใช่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 
โอ้
ปิดปากให้มารินหน่อยเดี๋ยวแมงวันเข้าปาก
เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นกูนะเอาไอติมใส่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 
ไอติมอะไร
ไอติม
<laughs> ไอติมกะทิแหละเออ
ก็ เออไอติมกะทินะครับโอเคนี่คือพ่อหนุ่มโกโจนะ
พ่อหนุ่มโกโจ
กีอัตครับ
ยกเก่ง
เนเนตกีอัตแถมเย็บเก่ง
เฮีย
แหม โอเค
คนเกิดนี่เดี๋ยวได้ว่าโชคดีจริงๆนะโชคดี
โอเคฮะมีหมีด้วยมารีชอบหมีเหรอ
ไม่รู้
ชอบหมี
แต่มารินมีหมี
แต่กูเป็นเป็นคนหน้าหมี
แต่มารินอะมีหมี
เออมารี
ตุ๊กตาหมีที่ห้องมาริน
เออ ใช่แต่กูคนหน้าหมี
โอเค
มาเรามาแกะอันนี้ดีกว่าไอไอไอพวกนี้ไม่เท่าไหร่นะ
เอออันนี้มัน
นี่ อันนี้เป็น
มันเป็นใครเคยดูคลิปก็คือมันมีคลิปที่มันคนมีคนเอามีดจะจี้คอผมแล้วบอกให้ตามหาให้สักทีอ่ะ
Congratulation เอ เค สี่สิบเจ็ด ภาษาอังกฤษอินเตอร์ที่หาย อันนี้อันนี้ได้จากได้จากอนิเมะใช่ไหมฮะ
นี่ไง ใช่ครับ
เอ้ย
มาเรากลัวได้มาจากอนิเมะแล้วกลัวมาใส่กล่องอนิเมะให้ไง
อ๋อก็คือเอ้ยแล้วแล้วมึงได้ลงคลิปของอนิเมะจังวะ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
โอ้ย
เดี๋ยวเราดูก่อนเดี๋ยวเรา
โอ้ยวันนี้วันนี้ป่ะวันนี้ป่ะวันนี้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่น่าทัน
หรือหรือจะลงคลิปหรือว่า
เดี๋ยวทำคลิปวาเลนไทน์ก่อนอยากกลับไป้ตัดคลิปวาเลนไทน์ก่อน
โอ ไปดูกันได้นะครับที่วางทารอชมได้เลยนะเพราะว่าผมก็เมาไว้เยอะนะฮะ ถ้าอ่าอาจจะอาจจะเกินชั่วโมงหนึ่งนะก็ดูดูดู
นะ ก็ดูเถอะนะครับ
ดูหน่อยนะครับถือว่าเพื่อนผมแม่งลงทุนขนาดไหนนะ
เออนะ
จะบอกให้ว่าเพื่อนผมเอากุนเชียงมาให้ผมแล้วนะในรอบสองเดือนนะไม่ใช่สองเดือนในสิบปี ไอ้เหี้ยกูสั่งหนึ่งขีดมึงไม่เอามาให้กูไอ้เหี้ย
โลนึง
เอาโลนึงไป เดี๋ยว
ไม่ได้ไปเลยได้ไปเลย
เดี๋ยวผมจะชักดาบนะโอ้เอาไอ้เหี้ย โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้ย เออนี่แหละโอ้ยโบนี่แม่งสวยอะไรเหี้ย
ให้สนใจข้างใน
เอาไปข้างในมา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 
ตอนแรกว่าจะห่อแบบสกา
เอออันนี้สกาสกาเก้
เออ
โอเคละอันนี้คือหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นนะฮะ
ไม่หนังสือพิมพ์เกาหลีแต่เป็นมังงะญี่ปุ่น
อ่านหนังสือพิมพ์ อ๋อไหนมาอ่านหน่อยสิเฮ้ย ไร้สาระนี่ แต่หลักๆคืออยู่ตรงนี้ครับ อุ้ยห่อมาอย่างดีมากเลยอะคุณ ห่อเหมือนเพิ่งซื้ออะ
<laughs> นานแล้ว
อ๋อนานแล้วแต่ว้าวนี่ก็คือโอ้ สะดุดรักยายแฟนเช่านะฮะ มาเล่มที่หนึ่งนะครับปกพิเศษเล่มแฟนเช่าฮะ
อืมฉันเช่าฉันเช่า
มันคือขี้อายนะครับ ที่ผมเคยจี้คอมันบอกว่ามึงเอา
เอามาให้
ขี้อายมาให้กูและสุดท้าย
ใช่เออไปอินเสิร์ตคลิปก็ได้เออ
สุดท้ายมึงก็เอามาให้กู
จริงๆนะแล้วได้มาแบบราคาเรียกว่าบวกบวกนิดนึงรวมส่ง
ว้าว ถือถือว่าถือว่าค่าส่ง
ถือว่าดีเออถือว่าเป็นค่าส่ง
อุ้ย
เป็นไงบ้าง ดีไหม
ได้ข่าวว่าขี้อายนี่มันมีอะไรผิดปกติปะทางล็อตอะ
ทำไมอ่ะ
เล่มแรกอะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
เหรอ อะไรเกิดขึ้น
สัน ปกสันไม่ใช่สันเบี้ยวมันจะมีรอยร่นๆเหมือนคลื่นน้ำอะไรแต่เล่มนี้นี่สมบูรณ์แบบมากเลยนะ
สายเบี้ยว ใช่ใช่ใช่
โอ้ยคุณหามาได้ยังไงครับเนี่ย
ในกลุ่มครับ
โอ้ย
อย่าอย่าไม่บอกแล้วกันว่ากลุ่มนะเดี๋ยวคุณไปตามเรียกผมหมด
เอาแต่แต่เผลอๆไอ้คนดูแม่งก็อยู่ในกลุ่มแล้ว
<laughs> ใครอยู่ในกลุ่มนะแสดงตัวหน่อยนะครับ
เออแสดงตัวหน่อยฮะกลุ่มอะไรก็น่าจะรู้ๆกัน
<laughs> ตามหาจุดๆนะ
เออโอเคครับก็ขอขอบคุณคุณ Monmonn มากนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ผม
ครับผมเอ่อเดี๋ยวเอาจะออกประมาณ
แล้วก็
ประกาศชื่อผมประมาณสิบคลิปได้ไหมนะ
เอ่อกู
คุณคุณต้องขอบคุณผม
กูก็กูก็ประกาศเกือบทุกคลิปนะ
ใช่ใช่
ว่าประกาศยังไงขยี้ไง
<laughs>
เอ้ย
เห็นคลิปคลิปพี่คารุคลิปวันพีซมึงก็ขยี้กู
พูดถึง <laughs> ก็ก็ให้มึงมีตัวตน
มึงก็ทำร้ายจิตใจผมไปแล้ว เพราะว่ามันเคยมีคนทำร้ายจิตใจผมมาแล้ว
อันนี้มึงส่วนตัวอะไร
แต่เอาจริงนะครับผมผมเห็นมันไอ้นั่นแหละผมกลัวมันนะผมตัดให้มันเลย
เอ้ย
ผมตัดผมตัด footage ให้มันเลยอ่ะเออ
เอ้ยเขาเขาเรียกว่ากูใช้ยาวๆกูใช้
ใช่ใช่ใช่ footage นี้น่าใช้ยาวๆวาเลนไทน์นี่ก็น่าใช้ยาว
แล้ว ไม่ฟุตฟุตเทจวาเลนไทน์มีใหม่แน่นอนนะครับคุณคุณจะไม่เบื่อครับ
ๆครับ
นอกจากมีคนทำร้ายจิตใจผมแล้วจะมีอย่างอื่นดูกันว่าเป็นยังไง
อ๋อไอคลิปที่มาอยู่ในวาเลนไทน์ใช่ไหม
<laughs> ใช่ก็ก็มึงพูดเองในท้ายคลิปเนี่ย
อ๋ออ่านั่นแหละฮะนั่นแหละฮะเออ
เออต้นคลิปกูก็พูดต้นคลิปกูก็พูดมึงโดน
<laughs> นั่นแหละ <laughs>
<laughs> ก็
นะก็มันมันมันเป็นเรื่องราวเมื่อนานมาแล้วนะเออ
เออเมื่อเมื่อ
ขอขอพูดในสิบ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 สองปีที่แล้ว
เมื่อเมื่อสมัยผมสั่งกุนเชียงหนึ่งขีดมัน
สิบสองปีที่แล้ว
ก็กูสั่งกินกุนเชียงหนึ่งขีดตอนนั้นนี่
ตั้งแต่สมัยสิบสองปีที่แล้วตั้งแต่มึงเข้ามาเรียนที่ มึงเข้ามาเทอมสองปห้าเทอมสองใช่ปะ
อืม เออ
นั่นแหละนั่นแหละเออเรื่องราวมันเกิดขึ้นช่วงนั้นละมึง
เออ ไอ้เหี้ย <laughs> กูกูว่ากูได้ลงวาเลนไทน์แล้วแหละคลิปนี้
นานไหมครับคุณผู้ชม <laughs>
นี่คือคลิป ชีวิตรันทดนะ <laughs> เนี่ยเนี่ย
โอ้หน้าลุงหม่ำลอยมาเลยครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิป เอ เค สี่เจ็ด นะคะก็
เออก็ไป
ก็
ไปดูช่องมนมน
เดี๋ยวลาไปติดตามผมนิดนึงเนาะ
ไปดูช่องมนมนหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้มันเครียดมากมันแบบทำไมคนดูมันน้อยจังวะ
<laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ใช่ก็คือ คุณคุณซีเรื่องยอดวิวปะล่ะ
เฮ้ยผมไม่ชี้ผมไม่ชี้ผมทำเพื่อความสนุกสนาน
คุณ อ๋อ
แต่แต่แต่ถ้าได้เยอะก็ก็ดีครับเป็นกำลังใจให้ผมอะไรอย่างนี้นะ
ก็ก็ถ้าได้สักพันซับมันคือเปิดรายได้ได้ไง
เออแต่ตอนนี้ยี่สิบห้าครับ
ของกูเพิ่งแปดสิบวันนี้ <laughs> ก็อีกยาวไกลอ่ะ
เออประมาณนั้น ใช่ก็
แต่ว่าแต่ว่ากูจะทำจนถึงหนึ่งพันซับหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย
ก็แบบว่าอาจจะออกจากวงการไปก่อน
ออกจากวงการแต่ว่าอาจจะ ถ่ายอย่างอื่นเนี่ยถ่ายคลิปชาวหลงติดไฟอะไรเงี้ย
<laughs> ต้องมีแล้วล่ะครับ อยากเล่าแกนบูอะครับ
เออแกนบัวโอ้โห อุ้ยแต่ถ้าอ่านแค่เล่มแรกมันก็เล่าถามว่าเล่าแนวได้หมดไหมได้หมดนะอ่านแค่เล่มแรกอะเล่าได้หมดเลยเพราะว่าเล่มต่อต่อไปมันคงคงเหี้ยเหมือนกันนะ <laughs> โอเคตามนั้นนะผมป้ายยาแกนบูมันแล้วนะดูซิว่ามันจะจะเก็บไหม
ได้อะไรอะไร
มันจะเก็บหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งโอเคก็
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอ่านต่ออ่านต่อรอบต่อไป
เออโอเคก็ ไปวันต่อไปเลย
ใช่ ผมว่ามีคนมีคนทำลายจิตใจผมมาแล้ว
เอ้ยอย่างนี้ดิ
นี่ฮะวันนี้เราก็มาเสียตังค์แล้วนะ แต่ว่าร้านนี้ผมคง ยังไม่จัดอะไรนะ <laughs> ยังไม่มีอันไหนน่าโดน อ่าอันนี้ก็น่าโดนนะ มหาศึกคนชนเทพ ใช่ปะ เออ น่าลอง น่าลองอันนี้ ซื้อดีกว่า อ่าตอนแรกจะซื้อมาหาคนชนศึกนะ แต่ผมมาซีเอ็ดนะ Goblin Slayer อยากอ่านว่ะ โอเคผมได้อ่านละ เห็น ซื้อสองร้อยได้ส่วนลดด้วยนะ ถ้าใช้ เอ เอส อืม วันนี้มันเสียตังค์แห่งชาติชัด <laughs> มีเรื่องที่ผมอยากซื้ออีกไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปยักช็อปต่อแล้วกันเนาะ ซีเอ็ด ก็มีมีมีดีเหมือนกัน คนไม่เข้าเยอะนี่ยิ่งดีเลย จะได้เหลือหนังสือโก โอเค แค่นี้แหละ นี่ฮะ ที่มาซื้อก็มีสัตว์โลกไม่น่ารักด้วย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์โลกกัน เออช่องโกทำมังงะ มารีวิวสัตว์ซะงั้นนี่ฮะร้านเดิมประจำผม มีของแถมอะไรบ้างนะ ดูก่อน อุ้ยมีเล่มนี้ด้วยวะ วันนี้มีของแถมอะไรไหมฮะ
โปสการ์ดใช่ไหมคะ
โคตร
ตอนนี้เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ
ฮะ
ของเล่มสามค่ะ
เอ่อแบ็คบัตเลอร์ฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเล่มนี้ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
มีค่ะมีเล่มนี้ด้วย
อันนี้เล่มอะไรเนี่ยครับ
เล่มล่าสุดที่โชว์อยู่ด้านหน้า
อ๋อครับขอบคุณครับ ไม่ได้อ่าน แต่เล่มนี้มานี่ ขอสักหน่อย ใช่นะ ไปดูได้ใน นี่เลย อี พี อี พี ไหนวะสัก อี พี หนึ่งนะ ว่าจะกด เออ อืมแฟนชายยี่ห้าไม่มียี่หกเลยเหรอวะ มีค้างคาวเล่มห้าด้วย อืม ลากพิมพ์คงไม่ได้กด นะจ๊ะ อ่า นี่ฮะจะมากดนี่ บูร็อก เล่มเจ็ดออกแล้ว นี่กดเลยนี่ ล็อก กดรัวๆจะ หาเล่มที่มัน หาเล่มที่ดีกว่านี้หน่อย อืม สั่นกระเดียวมันเนี่ย เออ ประมาณนี้ กดไปเลยสี่เล่มนะรวยรวยวันนี้รวยวันนี้รวย ตัวมันไม่ได้แถมโป๊สไม่ซื้อ เออ ดราก้อนบอล เอส ดี นะแถมแถมโป๊สด้วย อืมเอาอะไรต่อดีเนาะ อ่า ว่าจะมาจัดซะหน่อย ได้จัดละ ซาซ่าจีบหนุ่มโอตาคุนะ อืมได้จัดแล้ว เล่มนี้นะ จัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ อ่า ฝั่งนี้ไม่มี พาราเรลเล่มสามไม่มีเล่มเดียวด้วยดิ แค่นี้ก็เสียเยอะละ เดี๋ยวค่อยสั่งแล้วกัน กินไดจิเล่มใหม่มายังเอ่ย อ่ะยังไม่มา อ่านเล่มสามไป โอ้ ยังไม่เอาดีกว่า เนื้อหามันหนักมากเลยอ่ะ กลัวกลัวกลัว อ่า อันนี้มี เล่มพิเศษด้วยนะแต่ผมไม่ได้อ่าน อืม เนี่ยสาวแว่นสาวลืมแว่นนะ โมริอาร์ตี้โมริอาร์ตี้มียังวะ ลืมมันแหละ โอ้ อืม ไม่มีเล่มหนึ่งเลยเหรอวะซากุระวะ รอออกเล่มใหม่อยู่นะ อืม ฝันดีนะปนปนก็มีนะ ก็เท่าไหร่วะเนี่ย สองสามสี่ห้าห้าร้อย จะมาเท่าไหร่วะเนี่ย ร้อยสิบห้าบาทนะ ราคาอัพแล้วนะ เอาแค่นี้ก่อน เอานี้ครับ
มีโจโจ้ด้วย
พอแล้วครับเดี๋ยว ว่าจะไปกดตู้หนังสือต่อนะเออเอาซื้อแค่นี้ก่อน ไอ้ตัวนี้ที่เสา
สวัสดีครับผมคือเจ้าเมงเจ้าเมง
จุ๊บเหม่งไงอ่ะ จุ๊บเหม่งมีอะไร
ถ้ากูถามว่าพี่คะตัวนี้พูดได้ไหมคะ
จุ๊บไอ้เหี้ยไม่มีตังค์ จุ๊บเหม่งมีอะไรจุ๊บเหม่งมีอะไร
จุ๊บเมงมีอะไร
มีที่แดกข้าวนี่แหละไอ้สัตว์ มันสนมากเลยจุ๊บเหม่งเนี่ย กัดกัดนู่นกัดนี่
ตัวนี้พูดได้ป่ะ
จุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่งมีมังงะ วันนี้ เออ วันนี้ไม่มีมังงะมีแต่จาน ข้าวของจุ๊บเหม่ง เอานะ
เนี่ยไหม
ดูดูดูกัดนู่นกัดนี่
จุ๊บเมง
โอ้โหโอ้กัดจนแตกอ่ะ กัดจนแตกเลยอ่ะ เออ มันจะบาดปากไหมเนี่ย
อุ้ย
อืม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 ชนชนชนเออ
เออ